มาประกบ
ประกบ
เพราะมันหยุดไม่กี่ แต่ทีนี้ คุณหมอธวัชชัยท่านมาสนใจหน้า Riverdale
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นจุดที่มี interference เหมือนกับว่ามีเรือลำหนึ่งมาประกบ
ประกบ
เพราะมันหยุดไม่กี่ครั้ง
อืมอืม
ถ้าอยู่บนเรือมันก็ต้องมีบาดแผลบนเรือ
อืม
ให้เห็นใช่ไหมครับ คุณหมอธวัชชัยท่านก็เลยสงสัยว่า มันมีการเปลี่ยนเรือหรือไม่ เพราะมีข้อสันนิษฐานว่า
อืม
คลิปวิดีโอก่อนหน้า ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหก ภาพแตงโมเต็มเลย ทั้งคลิปวิดีโอร้องเพลงภาพถ่ายนิ่ง แล้วหลัง ยี่สิบสาม ยี่สิบจุดสามหก มีอยู่ภาพเดียว ภาพเดียวจริงๆครับ แล้วก็เป็นภาพที่มีปัญหาด้วย ที่เหลือเนี่ยอ้างว่าแตงโมถ่ายให้ ทีนี้ ก็คือภาพนี้แหละครับ แต่ผมอยากจะชวนท่านผู้ชมในครั้งแรกเลย นะครับว่า ยี่สิบจุดสามหก คือภาพนี้
อืม
มันมีพิรุธก็มีคนเถียงผมเยอะนะครับว่าภาพปกติผมรับฟังนะครับ แต่คุณหมอธวัชชัยท่านก็มีวิธีอธิบายของท่าน
อืม
ว่ามันผิดปกติ
อืม
คำว่าผิดปกติของท่านเนี่ย ท่านเป็นศัลยแพทย์ด้านอุบัติเหตุนะ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่ามันผิดลักษณะกายวิภาค
อ๋อ หมายถึงมุมหน้าแตงโมใช่ไหม
ท่านก็เลยเรียงลำดับมาให้ดูว่าวิธีการทำอย่างนี้มันคืออะไรภาพถัดไปครับ
เออ
วิธีเรียงของท่านก็คือว่าท่านสังเกตจากภาพทีละภาพมาเลยนะครับ
อ่า
คุณเก๋ลองอ่านให้ฟังหน่อยครับ ทีละภาพมาเลยนะครับคุณเก๋ลองอ่านให้ฟังหน่อยครับ
อ่า
ช่อง
ตามธรรมชาติเวลาก้มหน้าไปทางไหนคอด้านนั้นต้องหด มุมระหว่างคางกับคอแคบลงจนไม่เห็นช่องว่าง
อืม
แต่ในภาพกลับตรงข้ามกับความจริง คอยืดมุมคอเปิด
มุมคางเปิด
นะคะอ่ะมุมคางเปิดแล้วก็มีช่องว่างเกิดขึ้น
ภาพถัดไปเลยครับ อันนี้เป็นภาพที่คุณหมอ หยิบตัวอย่างให้ดู ไม่ใช่เป็นตุ๊กตานะครับแต่จริงๆเป็นภาพแตงโมอยู่กับคุณโมอามีนาแต่เขาปิดหน้า
มุมคล้ายๆมุมคล้ายๆกันเลยนะอาจารย์อืม
มุมคล้ายกันไหม
ก็คล้ายๆนะอาจารย์
อ่าภาพถัดไปครับ
แต่อันนั้นก้มมากกว่านิดนึง
คุณหมอเขาบิดให้ดูองศา
อ๋อถ้าบิดเออ
บิดนิดนึง
บิดนิดนึง
อ่าภาพถัดไปครับ แล้วก็มันจะได้องศาแบบนี้
อืมอืม
หมุนยี่สิบองศาทวนเข็มทั้งเฟรม
อืม
จะเห็นได้ว่าไหล่ซ้ายสูงกว่าไหล่ขวา
ค่ะ
ทันที
อืม
นะครับก่อนหมุนภาพเนี่ยไหล่ขวาจะสูงกว่าไหล่ซ้าย
ค่ะ
พอบิดแล้ว ไหล่ซ้าย
อืม
จะสูงกว่าไหล่ขวา
อืม
เวลาหมุนภาพยี่สิบองศาทวนเข็มทั้งเฟรมนะครับ
อืม
เส้นประทุกเส้นขนานกัน
ค่ะ
คุณคุณหมอท่านว่าอย่างนั้นนะครับ
อืมอืม
ภาพถัดไปครับ คุณหมอท่านก็บอกว่าอ่ะคุณเก๋อ่านต่อเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ
ท่านก็บอกว่า ลักษณะนี้มันเป็นภาพจากเดิมทางด้านซ้ายมือ
อืม
นะครับซึ่งเป็นลักษณะ ขนานระนาบไหล่ขวาสูงกว่าไหล่ซ้ายมากลับมุมก็ทำให้ ไหล่ซ้าย นะครับเตี้ยกับไหล่ขวากลับด้านกัน
อืม ค่ะ ดูภาพต้นฉบับนะคะ
นะครับ ครับ
อ่า ภาพต้นฉบับแคปมาจากวิดีโอไม่ค่อยชัด
ทางซ้ายมือ
และมีภาพต่อเนื่องหลายรูปใบหน้าด้านข้าง
ครับ
ศูนย์องศาแนวดิ่ง ลำตัวอง เอ่อ ศูนย์องศาแนวดิ่ง
ครับ
โอบเพื่อน
อืม
ไหล่ขวาสูงกว่าไหล่ซ้าย
ครับ
พอเรา เอ่อ พลิกมุมขึ้นมา ใช่ไหมคะ มีการโรเตทขึ้นมายี่สิบ
ครับ
องศาเนี่ย
ครับ
ใบหน้าด้านข้าง สามร้อยสี่สิบ องศาแนวดิ่ง ลำตัว สามร้อยสี่สิบ องศาแนวดิ่ง โอบเพื่อน ไหล่ขวาต่ำกว่าไหล่ซ้าย เพราะอะไร
อืม
เพราะภาพถูกหมุน
หมุนไปยี่สิบองศา
ยี่สิบองศา คือโรเตทภาพเออ
อ่าภาพถัดไปครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นเสร็จเนี่ย มีหมดหรือยังครับ หลังหมดหรือยังครับทางทีมงานช่วยแจ้งให้นิดหนึ่งนะครับ
อ่า น่า น่าจะหมดแล้วไหมคะ
อ่า อ่าถ้าหมดแล้ว
อืม
ถ้าหมดแล้วนะครับ ก็มีคนไปลองตัด ให้มัน บิดแล้วก็ลองสวมภาพนี้ที่บิดยี่สิบองศาเป็น TikTok เนี่ยแชร์กันทั่วเลยแล้วใช้คำว่าอุ๊ยไม่ทราบว่าแคปมาไหมไปลองดูครับ
อืมอืม อืม
อ่า ท่านผู้ชมดูนะครับ ที่เขากำลังบิดจากตรงนี้ท่านผู้ชมว่ามันพอดีกันไหม
อืม
หน้าสนใจเฉพาะหน้าของคุณแตงโมเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมว่า
มุมเดียวกันเลยอ่ะ
มันเป็นมุมเดียวกัน หรือไม่อันนี้เป็นข้อสังเกตจากคุณหมอธวัชชัย
ค่ะ
นะครับ เอาละพ้นจากภาพนี้ไป
อืม
ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างที่อาจารย์ธวัชชัยว่า แตงโมหายไปตั้งแต่ ยี่สิบจุดสามหก
อืม
ก็เลยต้องประดิษฐ์ภาพนี้สมมุติว่าจริงนะ
อืม
เราก็ต้องกลับไปที่รายการโหนกระแส
ค่ะ
โหนกระแสนะครับ ที่สัมภาษณ์สามภาพ ว่า จริงๆเป็นยังไง
อืม
ไปชมดูกันครับ
คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับอันนี้อยู่ที่พระรามเจ็ด
ค่ะ อยู่ตรงนี้จะนานหน่อยเพราะว่า
ถูกไหม
รูปมันเบลอเยอะ ก็ก็ถ่ายจนให้ได้รูปสวย
ภาพนี้ใครถ่ายฮะ
ฉันถ่าย
แฟนใช่ไหมอืม
แซนถ่ายนะ
ฉันเดินมาถ่ายให้
อ่าทุกคนอาจจะต้องพูดเสียงดังสักนิดนึงนะครับ
โอเคฉันเดินมาถ่ายให้ค่ะรูปนี้
โอเคคุณคุณเดินไปถ่ายให้นะ
ใช่ค่ะ
อ่า ขอดูอีกรูปหนึ่งฮะ อันนี้คือสี่ทุ่มหกนาทีรูปนี้ใครถ่ายครับ
โมถ่ายค่ะ
อันนี้คือโมถ่าย
ค่ะ
อันนี้คือ เป็นรูปสุดท้ายมีอีกไหม
อืมไม่มีไม่
มีรูปต่อจากนี้ไหมที่แตงโมถ่าย
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีนะสี่ทุ่มกับหกนาที
เท่าที่จำได้ ค่ะ
เวลานี้นะครับ
ค่ะ
ผมย้อนกลับไปถามว่าแตงโมตกน้ำตอนกี่โมง
สี่
มีอีกรูปหนึ่งไหม อ่านี่สี่ทุ่มสิบสาม
อ่าโอเค
อันนี้ใครถ่าย
โมค่ะ
อันนี้ก็โมถ่าย
อ่า
อันนี้สุดท้ายหรือยัง
สุดแล้วสุดแล้วค่ะ
สุดท้ายนะฮะนี่สุดท้ายนะครับ
สี่ทุ่มสามค่ะ
ไม่มีอีกแล้วคือรูปนี้คือโมถ่ายแล้วไม่ถ่ายไม่ถ่ายรูปอีกเลย
ค่ะ
หลังจากนี้เธอเธอเดินกลับไปแล้วเธอเสียชีวิต
เออหนูนั่งชมวิวอันนี้เรือจอดอยู่นะคะหลังจากนี้ก็คือมีแบบ แล่นเรือ
อืม
อ่ะคุณเก๋ลองอ่านคำพิพากษา
ค่ะ
ในจุดนี้อีกทีหนึ่งให้ฟังหน่อยครับ
เมื่อเมื่อกี้มีภาพที่เขาขึ้นตอน ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีใช่ไหม
ใช่ใช่
ศาลก็บอกว่าภาพจากรายการโหนกระแสเป็นภาพถ่ายจากกล้องโทรศัพท์ของนางสาวกระติก
ครับ
ระบุเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีฉากหลังเป็นสะพานพระรามแปดบ่งชี้ว่าภาพนี้มีการแก้ไขเวลาเพราะตำแหน่ง จี พี เอส จริง เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีเรือเลยสะพานสังฮีไปแล้ว
อืม
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีเรือต้องไปอยู่ตรงวชิระพยาบาล
อืม
ตาม จี พี เอส หน้าสิบไม่ใช่ฉากหลังเป็นสะพานพระรามแปด
ครับ
และในหน้าที่สิบเอ็ดตามข่าวบอกว่าเรือมาจอดที่อู่ เอ็น บี ซี อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ถึงอีกช่วงหนึ่ง
ครับ อีกช่วงหนึ่งเอาละท่านผู้ชมครับแปลว่าคุณหมอธวัชชัยรายงาน จี พี เอส กับเวลา ที่ดูขัดแย้งกัน
อืม
เอาละครับจริงเท็จเป็นยังไงมันปรากฏในคำพิพากษานะแต่ภาพเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นภาพที่หลายคนยังถกเถียงกันอยู่เยอะก็คือภาพคุณแตงโมทำไมมันมีอยู่ภาพเดียวนับตั้งแต่เวลา
ใช่ใช่
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ห้าสิบหกนาทีใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คือวัดจาก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบจุดสามหก
อืม
ก่อนหน้านี้ที่อยู่บริเวณริเวอร์เดลเนี่ยเหมือนจะมีภาพนี้ภาพเดียวและไม่มีอีกเลย คุณหมอธวัชชัยบอกว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าจริงๆที่ต้องมีภาพอย่างนี้เพราะแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือแล้ว
คือแม้แต่ในคำพิพากษาเขายังเชื่อเลยว่าภาพตัดต่อนะอาจารย์
อ่าทีนี้ท่านผู้ชมครับ นอกจากภาพที่เป็นปริศนาภาพนี้คือเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีใช่ไหมครับ
อืม
ที่เรามีคำถามอยู่ในขณะนี้เนี่ยว่าจริงหรือเท็จ ผมก็จะเรียนให้ทราบว่าตราบใดที่เราไม่เห็นตัวโทรศัพท์จริงๆและดูดมาจริงๆเราก็ได้แต่วิพากษ์วิจารณ์ท่านผู้ชมก็เถียงผมผมก็เถียงไปเถียงกันมาคุณหมอธวัชชัยมันก็ไม่จบจนกว่าจะได้โทรศัพท์ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นเหตุทำให้คุณหมอธวัชชัยเรียกโทรศัพท์ทุกคนไงและขอตำแหน่ง location ทุกคนด้วยก็ถูกตัดออกไงครับ ในคดีนี้ไง
ถูกตัดจากการเป็นพยานออกไป
ใช่ถูกตัดออกจากการเป็นพยานในคดีหลักนะครับ
นี่คือเหตุผลที่ทำให้ มันไม่สามารถมีหลักฐานเหล่านี้ในคดีหลักได้
ถูกต้องครับทีนี้ มันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเวลานี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที แท้ที่จริงแล้ว ภาพนี้เป็นภาพสองคนหรือหนึ่งคนกันแน่
ทำได้ไหมคะอาจารย์
อ่ะ
ทำไง
คำถามก็คือคำถามนี้มันสำคัญเพราะมันดูเหมือนเวลาเนี้ยมันมีหลายกิจกรรมเกิดขึ้น
อืม อืมอืม
กิจกรรมหนึ่งในนั้นดูเหมือนว่าจะอ้างว่าคุณแตงโมตอบในอินสตาแกรมกับคุณแอนนา
อืม
ตอนนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเบื้องหลังนะครับ ในรายการโหนกระแสก็มายืนยันตรงนี้แต่คนที่มาชี้ชัดตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้วแหลมคมลึกซึ้งที่สุดก็คืออาจารย์โต้ง
อืม
ท่านก็คือ
รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูลท่านเป็นผู้ช่วยอธิการบดีแล้วก็เป็นประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมของม.รังสิตอาจารย์
อยู่มหาวิทยาลัยกับผมนี่แหละครับ
อ่าฮะ
ท่านเก่งมากเลยนะครับ
อ่า
คือใครจะตบตาท่านไม่ได้ท่านวิเคราะห์ถามคำถามแล้ววันนี้จะมาเฉลย
อืม
ว่า ถ้าแตงโมอยู่บนเรือ
อืม
จริง ภาพนี้มันมีปัญหาทำมาเพื่ออะไร
ค่ะ
ก็แปลว่าต้องทำมาเพื่อพิสูจน์ใช่ไหมครับถ้าสมมติสมมุติว่ามีการตัดต่อจริงเนี่ย
อืม
ภาพนี้ก็ต้องทำเพื่อทำให้เห็นว่ามีแตงโมอยู่
อืม
ในเวลานี้ใช่ไหมครับ
คือสร้างหลักฐานใช่ไหม
คำเราต้องตั้งคำถามว่าสมมุติมันเป็นเอกสารสมมุติว่ามันเป็นเรื่องของการตัดต่อจริงอ่ะแล้วเราจะตัดต่อเพื่ออะไร
เออเออ อืม
แปลว่าแตงโม ไม่ได้อยู่ในสภาพนี้แล้วใช่ไหมหรือจริงๆไม่อยู่บนเรือแล้วใช่ไหม
อืม อืม
จึงต้องมีภาพนี้ปรากฏหนึ่งในนั้นที่คุณหมอธวัชชัยคือบอกว่าตุ้มหูหายไปไหนใหญ่เบ้อเริ่มขนาดนั้น
อืมอืม
ขนาดในศพยังเจอเลย
มีมีค่ะ
แต่ทำไมในนี้
ในภาพไม่มี
กลับไม่เจอ แต่ ถึงแม้จะอย่างนั้นอาจารย์โต้งหรือดรกฤษณพงศ์ท่านตั้งข้อสังเกต เรื่องโทรศัพท์ครับไปฟังกันหน่อยครับเชิญครับ
อาจารย์ผมขอขอขอดูตรงนี้นิดนึง
นี่ค่ะ
ผมอยากเทียบไทม์ไลน์นิดนึงว่ามันมันมีประเด็นนิดนึงนะฮะ คือท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้ทีมงานเอาขึ้นนะฮะสามทุ่ม ห้าสิบหกนาทีเขาถ่ายรูปอยู่เอาขึ้นขึ้นก่อน
เนี่ยค่ะ ได้ เนี่ยสามทุ่มห้าสิบหกเลย เป๊ะเลย ไม่ใช่ห้าห้าหกด้วย
ฮะ
แล้วใครตอบ
ไหนวะตรงไหนเนี่ย
นี่ค่ะสามทุ่มห้าสิบหก
วันพฤหัสเออใช่ว่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะโอเคคุณผู้ชมดูนู่นนะ สามทุ่มห้าสิบหกนาทีวันพฤหัส ขึ้นมานี้คือถ่ายรูปกำลังอยู่ที่ กรุงเทพเห็นไหมฮะ อ่าสะพานพระรามแปด
อันอันนี้คืออันนี้เครื่องใครคะ
นี่สะพานพระรามแปด อันนี้เนี่ยเป็นเครื่องของเครื่องของกระติก
อ๋อ
อันนี้คือเครื่องของกระติก
ค่ะ
นะฮะ แต่โมอยู่ในภาพด้วย
ค่ะ
ในเวลานี้สามทุ่มห้าสิบหกถูกไหมอาจารย์
ค่ะ
มันบอกถูกไทม์ไลน์ถูกไหมแต่อันนี้เป็นไลน์ของแตงโม
ค่ะ
ที่มีการพูดคุยกับคุณ
เป็นอินสตาแกรมค่ะ
ประพินอินสตาแกรมนะอินสตาแกรมขอขออภัยนะฮะขอเลขที่ฉันนึกได้ว่าต้องโอนให้เธอ
ค่ะ
ได้แป๊บแป๊บ นะผมขออนุญาตนี่นะฮะ ในเวลาเดียวกันเลยว่ะ
เวลาเดียวกัน
อ่านี่กล้องกลับเข้ามา
นาทีเดียวกันเลย
เห็นไหม สามทุ่มห้าสิบหก เห็นไหม อ่าลองลองแคปแล้วก็ขยายภาพให้มันกว้างขึ้นนะฮะ เห็นไหมสามทุ่มห้าสิบหกไหม แคปภาพเลยนะฮะ อ่าขอกล้องซูมเข้ามาเลยฮะ เห็นไหม อ่าสามทุ่มห้าสิบหกนะ เห็นไหม อ่ะโอเค สามทุ่มห้าสิบหกนะครับเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ เปิดหมดได้เลยค่ะ
อ่าแคปเลย
พี่หนุ่ม
แคปไว้ให้เปิดหมดเลยเหรอ
เปิดมาเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ
มันมีตรงนี้ผมไม่อยากเปิดอ่าโอเค
หลังจากนั้นนะคะก็คือข่าวเธอตกเรือ อันนั้นก็ได้ข่าวอันนั้นก็ทักคนแรกอีกนะคะว่า
ผม ผม
มีข่าวเธอตกเรือฉันงง
โอเคเดี๋ยวก่อนนะฮะทีมงานผมขอแคปภาพไว้ยัง แคปแล้วนะขอเอาขึ้นคู่กันเลยฮะ
เนี่ย
สามทุ่มห้าสิบหกนะฮะ อันนี้คือคุยกับคุณอยู่
ค่ะ
แต่สามทุ่มห้าสิบหกในภาพนั้นมันมีการถ่ายภาพและแตงโมร่วมเฟรมอยู่กับกติก
ก็
สามทุ่มห้าสิบหกเหมือนกันวันพฤหัสเหมือนกัน
ค่ะ
อาจารย์ มันเป็นไปได้ไหม
คือต้องดูว่าตอนที่มีการถ่ายภาพแล้วเนี่ย ไปโพสต์ช่วงเวลานั้นหรือเปล่านะครับและใครเป็นคนโพสต์
แต่อันนี้มันไม่ใช่เป็นการโพสต์อาจารย์
ครับ
มันเป็นไทม์ไลน์ของการถ่ายรูป
ครับ
จริงๆกด time lapse ได้นะคะ กด time lapse มันจะขึ้นเลยว่า
แต่อันนี้เมื่อกี้นี่คือมันเป็นไทม์
ขยับ
มันเป็นไทม์ไลน์ของเขาเลยที่เขาที่เขาที่เขาส่งหลักฐานมาว่าถ่ายเวลานี้เวลานี้ตอนเวลานี้
ค่ะ
ก็มีสองประเด็นประเด็นแรกคือโทรศัพท์ของคุณแตงโมก็เป็นการโต้ตอบเองหรือสองมีคนมาโต้ตอบให้แทนนะครับ
ค่ะ
อ้าวเวรละยังไงวันเนี้ย
แต่ปกตินิสัยแตงโมไม่เคยให้ใครหยิบโทรศัพท์
เอ่อ
ยกเว้นคนส่วนตัวเนี่ยที่รู้จักกัน
ยกเว้น
ยกเว้น
ก็ต้องมาดูต่อนะครับว่าคุณแตงโมไว้ใจใครขนาดไหนหมายถึงสามารถจะเข้ารหัสเข้าโทรศัพท์ได้นะครับ
อืม
นะ
อ่ะโอเค ทีนี้ขออนุญาตนะอันนี้คือประเด็นที่วันวันนั้นแต่คุณเองก็ไปที่ท่าเรือ
ไปค่ะ
แล้วคุณโทรหาคุณแม่ใช่ไหมหนึ่ง
นี่ค่ะ
ผม
ดรกฤษณพงศ์ตั้งคำถามดีมาก ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก นั้นแตงโมตอบจริงๆหรือเปล่า ในภาพที่มันมีปัญหาแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ผมก็ยังไม่ฟันธงนะตราบใดที่ยังไม่ขึ้นสู่กระบวนการพิสูจน์ในชั้นศาลอันนี้เป็นข้อสังเกตและวิเคราะห์ในเชิงกาย กายวิภาคจากคุณหมอธวัชชัย
อืม ๆ
นะครับ ทีนี้ ผมสนใจว่าแล้ว อินสตาแกรม ใครตอบ
อืม
ใครตอบ แตงโมตอบใช่ไหมถ้าตอบแล้วจริงและเป็นเรื่องจริงนะ
อืม
ก็แปลว่า ภาพนี้ก็อาจจะจริงก็ได้ ถูกป่ะแต่มันดูแปลกๆอยู่นะแล้วจะปลอมไปทำไมใช่ไหมหรือว่าทำไมตัดต่อทำไม
อืม อา เออ ทำไมจะต้องแก้ไข สเวลา
เออ เวลาและทำเพื่ออะไร
เพราะว่า จี พี เอส ไปจับได้อีกจุดหนึ่ง
ใช่ไหม
อืม ทำไมต้องแก้ไขเวลา
เออ เวลาก็เรื่องหนึ่งภาพนี้ก็ยังเป็นที่สงสัยอีกประการหนึ่งตัดต่อไหมอีกประการหนึ่งนะครับ
ว่าตัดต่อไหมอืม อืม
ทีนี้ มันก็คงเป็นประเด็นว่า ถ้าสมมติมีการตัดต่อจริงก็เป็นไปเพื่อทำให้เชื่อว่าแตงโมอยู่เวลานี้ใช่ไหมครับมันมีเหตุผลเดียวใช่ไหม
อืมแล้ว เพื่อเป็นการสร้างหลักฐานว่ายังอยู่นะอืม
ยังอยู่ณ เวลานี้
อืม
ยังอยู่อยู่ในสภาพนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชม
อืม ๆ
ถ้าสมมุติเป็นการตัดต่อจริงถ้าเป็นผมผมก็ต้องสงสัยเวลาก่อนหน้านั้นนะว่าแตงโมหายไปไหนก่อนหน้านั้นหรือไม่
อืม
แต่บังเอิญมันมีแชทใน อินสตาแกรม ตอบกลับว่าแพบแพบ เหลืออย่างเดียวว่าใครเป็นคนตอบ
อืม
การที่เราจะรู้คำตอบนี้ รู้ได้ด้วยวิธีไหนครับคุณเก๋
วิธีไหนคะอาจารย์?
เราก็ต้อง ขอโทรศัพท์มือถือเขาใช่ไหมครับ
ใช่ ๆ
ของคุณแตงโมเลยเนี่ยทั้งการโทรเข้าออกและ ประวัติการโทรเข้าออกรวมถึง ตำแหน่งพิกัดที่ใช้
โทรศัพท์
มันจะชิดเลยเพราะมัน จี พี เอส มันจะรู้สอดคล้องกันหรือไม่และรู้ได้เลยว่าแตงโมอยู่ในเรือหรือไม่อยู่จริงไหม
อืม ๆ ใช่
เราจะรู้ทันทีใช่ไหมครับท่านผู้ชมจริงไหม
อืม
คุณหมอธวัชชัยก็เลยทำเรื่อง ในพยานตอนที่ตัวเองเป็นพยานอยู่หนึ่งปากในคดีคุณแตงโมนี่แหละ ขอเรื่องนี้เลยครับโทรศัพท์ คุณแตงโมและพวก ว่าใครโทรหาใคร จี พี เอส ตรงนั้นตำแหน่ง ตรงไหนเรียนให้ทราบว่าตอนนั้นเราเห็นเอกสารรู้สึกว่าตำรวจจะขอเฉพาะประวัติการโทรไม่ได้ขอตำแหน่งนะครับแต่คุณหมอธวัชชัยขอทั้งหมด
อืม
ถูก ดำเนินการขอให้ยุติการเป็นพยาน
อื้อฮือ
ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ
อืม ๆ ทั้ง ๆ ที่จริง ๆ สำคัญนะ
ซึ่งซึ่งไม่ต้องมานั่งเถียงเลยเราจะรู้เลยใช่ไหมครับ
เออ ๆ ว่าแตงโมอยู่ตรงไหนบ้างอะ
ครับมันก็เลยเป็นปัญหาอย่างนี้ครับมันก็เลยทำต้องมานั่งถามว่าและเราจะหาโทรศัพท์จากน้องแตงโมได้จากที่ไหน
จากโทรศัพท์ อืม
มีคนเดียวครับท่านผู้ชมลืมไปหรือเปล่า บังแจ็คไงครับ
อืม
แน่นอนมีคนตั้งคำถามบังแจ็คถึงเรื่องว่าเท็จหรือจริงยังไงท่านผู้ชมอย่าเพิ่งสนใจความเชื่อส่วนบุคคล เอาเรื่อง พิสูจน์ได้หรือไม่ได้ก่อน
อือ ๆ
ตอนนั้นบังแจ็คก็เหมือนคุณแม่แตงโมอ่ะส่งโทรศัพท์ไปให้แล้วเขาจะกู้ได้แล้วเขาก็มาสร้างเพจแตงโมตอนนั้นน่ะแล้วก็คอยโพสต์ภาพต่างๆว่าตอนนั้นเวลานั้นอยู่เท่านี้ตอนนั้นบังแจ็คยังไม่รู้เรื่อง
อือ ๆๆ
จี พี เอส ความเชี่ยวชาญหมอธวัชชัยเลยก็โพสต์ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เต็มไปหมดเลยจำได้ไหมครับอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย
อือ ๆ ๆ
คุณหมอธวัชชัยท่านก็หยิบมาเพื่อเขาเรียกว่า calibrate คือตรวจสอบความถูกต้องภาพที่โพสต์ว่าเป็นจริงเป็นไปได้หรือไม่ตำแหน่งเหล่านั้น
ค่ะ
แล้วปรากฏว่า มันเป๊ะกับ จี พี เอส ครับ
ฮะ เหรอคะ เอามาเรียงเลยเหรออาจารย์?
ครับ เดี๋ยว หลังปีใหม่ผมมีประชุมนัดนี้เลย
อยากเห็นเลยอะอาจารย์ใช่
อยากเห็นไหม
ๆ ๆ
ผมก็สนใจเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที
เออ
ว่า โทรศัพท์แตงโม อยู่ที่ไหนเพราะอะไรไหมครับท่านผู้ชม เพราะการใช้โทรศัพท์ในยุควันนี้
ค่ะ
มันถูกบันทึก ใน Google นะใน Gmail
อืม อ๋อเหรอคะ?
มันมันก็จะขึ้นประวัติว่าตอนนี้ถ้าคุณตั้งเอาไว้เนี่ยมันจะบอกว่าคุณไปไหนไปไหนไปไหน บังเอิญโทรศัพท์แตงโมมีบันทึก ถ้ามันเป็นบันทึกของแตงโมจริง
อืม
ผมรอเวลา calibrate นิดเดียวนะครับ ต้นปีหน้านัดกันแล้วกับคุณหมอธวัชชัยและทีม
ต้นปีหน้า
เพื่อมา calibrate คือปรับแล้วก็เทียบกับภาพทั้งหมด ท่านผู้ชมคงอยากเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ
อยากเห็นเลย มันจะได้รู้ทั้งหมดเลยนะว่า ไทม์ไลน์มันเป็นยังไง
รู้ไหม ไปดูพร้อมกันครับ อันนี้เป็นมาจากโทรศัพท์ที่เชื่อว่ามาจากแตงโม ไม่ใช่ภาพนี้นะครับ อันนี้คือภาพที่เราสงสัยใช่ไหมครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก เขาก็ดูตำแหน่งความเร็วของเรือทั้งหมดอุณหภูมิทั้งหมดภาพถัดไปครับ
อืม อืม
ที่เป็น ครับ Google นะครับที่เป็นแผนที่ยุ่งๆหน่อยครับ ไม่ทราบเตรียมมาหรือเปล่าเดี๋ยวผมให้ดูอ่าใช่มันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
อ่ะ ขยายอีกหน่อยได้ไหมคะ
สมมุติว่าอันนี้
อ่ะเดี๋ยวซูมเข้า ซูมเข้า
เป็นโทรศัพท์แตงโมจริง
อืม
คุณหมอธวัชชัยท่านก็ดูย้อนหลัง ข้างบนนะครับคือมีทั้งเส้นทางบก
อืม
เราอยากรู้ว่าแตงโมเดินทางบกไหม
อืม
ไปในเรือแล้วก้ามเข้าไปบกไหมแล้วบกแล้วไปไหนต่อ เราก็ต้องเชื่อว่าวินาทีที่ แตงโม ไปที่ครัวตานิกต้องทดสอบแคลิเบตก่อนใช่ไหมครับว่าตรงไหม
อืม อืม
ซูมข้างล่างหน่อยครับเพราะข้างบนดูไปก็ไม่รู้เรื่อง
ซูมตัวอักษรข้างล่างหน่อยค่ะขยายหน่อย
ตัวสองล่าง ว่าหนึ่ง ได้ผ่านเส้นทางตามนี้จริงหรือไม่
อืม อืม
อ่ะซูมหน่อยครับ
ซูม ซูมหน่อยได้ไหมคะ
ซูมหน่อยครับ ภาพถัดอ่าหรือหรือภาพถัดไปก็ได้ครับ
อ่า มีอะไรบ้าง
อ่าบาละไม ใช่ไหมครับ
ค่ะสิบเจ็ดนาฬิกา
เวลานี้ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่หลังจากนั้นลงเรือ
เออ
ยี่สิบเก้ากิโลเมตร
On the ferry
เวลาหนึ่งชั่วโมงสี่นาที แล้วก็ถึงครัวตานิก สิบแปดจุดหนึ่งแปด ถึง ยี่สิบจุดศูนย์เก้า แล้วออกตรงเป๊ะเลยครับ
อืม
ย้ำว่าตอนนั้นบางแจ็คไม่รู้เรื่องเรื่องการตรวจ
อืม
จี พี เอส ของหมอธวัชชัย
อืม อืม
เหลือตำแหน่งเดียวจะเห็นได้ว่าถ้าลงเรือเมื่อไหร่มันจะต้องขึ้นคำว่า on ferry ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และท่านผู้ชมเห็นภาพหลังจากบ้านตานิกแล้วลำดับต่อไปคืออะไรครับ พิบูล
อืม
ท่าพิบูลใช่ไหมครับ
อืม
เอาล่ะ เราจะเห็นได้ว่าช่วงเวลา เอออย่าเพิ่งไปตรงนี้ครับเดี๋ยวงงย้อนกลับไปก่อนครับ
ย้อนกลับไปตรงข้างบนพิบูลก่อน
อ่า
อ่านี่
อ่าท่านผู้ชมครับบ้านตานิกคือครัวตานิกอะที่บอกว่ามีเจ็ตสกีนำใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนั้นเนี่ย แตงโมอยู่ตรงไหน สี่สิบหกกิโลเมตร ใช้เวลาสามชั่วโมงเก้านาที อยู่ดีๆโทรศัพท์แตงโม หายไป
สัญญาณหายไป
ครับแต่เรารู้ว่าแตงโมอยู่จนถึงอย่างน้อยเนี่ยยี่สิบ
อืม
ตามหลักฐานที่มีวิดีโอร้องเพลง แล้วก็บอกว่าเอาเพื่อนมานี่เนี่ยคือเวลาที่เราพอเห็นภาพหนึ่งภาพที่เชื่อมมาจากโทรศัพท์แตงโมที่บางแจ็คพูดและดูแล้ว จี พี เอส ตรงคือภาพถ่ายด้านหลังของเรือ
ค่ะ
เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที
อืม
ทีนี้ เป็นไปได้ไหมว่าจริงๆแล้วตอนนั้น ปิดโทรศัพท์
อืม
หรือตั้ง Air Mode คือตั้งขึ้นเครื่องบิน
คือไม่ไม่มีสัญญาณเงี้ยนะ
เลยไม่มีสัญญาณ
อืม
เป็นไปได้นะครับแล้วโผล่อีกทีพิบูลเลย
เพราะมันหายไปสามชั่วโมงเลยนะอาจารย์
อ่าทีนี้ นิดเดียวครับ แต่มันเปิดหนึ่งครั้งใช่ไหม
อืม
เพราะเมื่อกี้อันนาบอกนี่
มีคนตอบ
มีคนตอบ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก
อืม
มันอยู่ในช่วงเวลา ที่ หายไปไหม
จะตอบยังไงอะ
มันไม่มีสัญญาณขึ้นใช่ไหมครับเพราะถ้าตอบจริง
ต้องใช้สัญญาณโทรศัพท์
มันจะต้องขึ้นทันทีว่า on a fer on a ferry
อืมอืม
คือบนเรือ ไม่มีครับ พอมันไม่มี ก็ต้องคำถามแล้วครับอย่างที่อาจารย์โต้งหรือดรกฤษณพงศ์ตั้งคำถามว่า ใครเป็นคนตอบในบัญชีนี้ได้บ้าง
อืม มีคนตอบให้อย่างเงี้ยเหรออาจารย์
อ้าว คำถามก็คือว่า โทรศัพท์ แตงโม อยู่กับใคร หลังจากช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีกติกว่าอยู่กับกติก แต่ ในที่สุด เปิดสัญญาณออกมาโผล่มาอีกที
ที่พิบูล
พิบูล
อืม
ยี่สิบสาม นาฬิกา
ห้าทุ่มแล้วอ่ะห้าทุ่มสิบเก้า
ห้าทุ่ม สิบเก้านาที
อืม
ถึง ยี่สิบสามนาฬิกา สี่สิบแปดนาที
ตอนนั้นคือเป็นข่าวว่าตกแล้วอืม
ครับที่ผมสนใจก็คือว่า เอ๊ะ มันแปลกนะ ว่าเรือของแตงโมอยู่บนบก แต่ช่วงเวลาเนี้ยกติกอยู่ในน้ำอยู่บนเรือ
อืมอืม
ทำให้เราเกิดคำถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ทำไม แตงโมขึ้นเรือไปตลอดเวลาจริงๆหรือเปล่า อันนี้เราตั้งคำถามนะครับ
ค่ะ
แล้วใครเป็นคนตอบแอนนา และอย่าลืมว่ามันมีการลบรูปโทรศัพท์นะครับของแตงโมจำนวนมาก
อืม
ลบเพราะอะไรมีหลักฐานอะไร และจริงๆโทรศัพท์อยู่กับใครที่จริงผมรู้คำตอบแล้วแต่ว่าเวลามันไม่มีแล้ว
อืม
พบกันอีกทีตอนปีใหม่แต่จะให้ดูต่อไหนๆไหนๆก็เปิดมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ อ่าอาจารย์
ไปท่าพิบูลต่อแล้ว
ได้ได้ได้
ไปไหนต่อ
ไปไหนต่อฮะอ่าขึ้นดูอีกทีไปดูอีกหน่อย
ดูต่อ ต่อจากเมื่อกี้เลยพิบูลหนึ่งนะอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
แต่หลังหลังพี่บุญหนึ่งคือไม่ใช่ไม่ใช่แตงโมถือเลยใช่ไหมฮะ
หลังพิบูลหนึ่ง มันน่าสนใจว่า หลังจากนั้นลงไปในเรืออีกหนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาที
อืม
ลงเรือนะครับ
ค่ะ
ในช่วงเวลานี้แปลกอยู่ เพราะ เหมือนกับกระติกขึ้นบกนะ
อืม
แต่ในถับไปเนี่ยจากเรือไปยัง เอ็น บี ซี และมันขึ้นคำว่า นนทบุรีพิบูลสามร้านซ่อมมือถือ
ฮะ
เห็นไหมครับ
ไปร้านซ่อมมือถือตอนตีหนึ่งเนี่ยนะอาจารย์ฮะ
ครับ แล้วก็ แล้วคุณเก๋ต้องดูว่า ตีหนึ่งถึงตีสามนะครับ
ตีหนึ่งไปอยู่ที่นั่นสองสามชั่วโมง
ครับ หลังจากนั้นก็ driving คือขับอีก บนบนบกนะครับ โทรศัพท์เนี่ยไปนะครับ
อืม
เกิดอะไรขึ้นช่วงเวลาตอนนี้ ผมจะมาถอดรหัสหลังวันที่สามมกราคมนัดไว้แล้ว
ค่ะ อืม
แต่ว่าเชื่อว่าหลักฐานเก่าไหมหลักฐานเก่าทั้งนั้นแหละครับ
อืม
แต่ยังไม่เคยมีใครเรียบเรียงมาเทียบเคียงกับ จี พี เอส ใช่ไหมครับท่านผู้ชมเพิ่งได้ยินใช่ไหมที่เราพูดอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว ในเมื่อคุณหมอธวัชชัยเป็นผู้เชี่ยวชาญ จี พี เอส แล้วเดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญ จี พี เอส จะเข้ามารุม ระดมสมองกัน หลังปีใหม่
หนังปีใหม่
ผมนัดไว้แล้ว
อันนี้จริงๆต้องสรุปว่าเป็นถึงจะเป็นหลักฐานเก่าแต่เป็นหลักฐานเก่าที่ถูกสกัดไม่ให้ขึ้นศาลนะอาจารย์
ครับ ครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะในเมื่อเราไม่สามารถขอหมายอะไรได้เลย
เออ เออ
แล้วก็ calibrate ข้อมูลจากบางแจ็คในช่วงเวลาตอนนั้นที่อาจจะไม่รู้ตัว
ค่ะ
ว่าสามารถถูกเทียบถูกเปรียบเทียบกับ จี พี เอส ได้
ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมเริ่มมีคำถามแล้วใช่ไหมครับว่าแอนนาคุยกับใคร
อืม
ใช่แตงโมหรือเปล่า
อืม
ในเมื่อเครื่องของแตงโม ไม่ปรากฏสัญญาณอะไรเลย
ค่ะ
จะบอกว่าแตงโม คุยจากที่อื่นก็ไม่ได้นะครับเพราะถ้าขึ้นคุยอยู่บนบกมันก็จะขึ้นสัญญาณว่าอยู่ที่ไหนแต่เนี่ย
อืม อืมอืมอืม
หายไปเฉยๆแต่ตอบนะครับ มันแปลว่าอะไร ท่านผู้ชมก็ช่วยกันวิเคราะห์อย่าให้ผมเมื่อยสมองอยู่คนเดียว
อืม
นะครับช่วยกันถอดรหัสแล้ว inbox เข้ามานะครับ